กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวๆ มื้อนี้พี่น้อง หลังจากฝนตกฝนหยุดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิตกมาอีกหรือบ่
ลมๆ หนาวๆ สบายดีพี่น้อง
เฒ่าแม่ก็ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย เก็บกวาดบ่อนเล้าไม้เล้าตอกวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย น้องๆ ก็พากันขนดินขนหยังพี่น้องเอ้ย <coughs> ขนดินไปอันผสมปูนพี่น้องเอ้ย น้องสันติ น้องบิว
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
น้องโน่เข้ามาเบิ่งนำอีก ขนดินไปผสมปูนพี่น้องเอ้ย สิเทพื้น <coughs> กำลังพากันขนอยู่พี่น้องเอ้ย น้องโน่ตักซอยอีก โธ่ น้องโน่ก็ตักซอยอีก โธ่ สันติ น้องบิวมาอีกพี่น้องเอ้ย อากาศได้จักล้อเลย
ได้ห้าล้อ
ได้ห้าล้อเลย แต่ว่าทีมงานก็ยังบ่ทันได้มาดอกพี่น้องเอ้ย สิมาก็แม่นพ่อน้องลำหั้นแหละ ห้าล้อหกล้อตัวนี้เนาะ บิวออกกำลังกายยามเช้าอีก อากาศหนาวๆ พี่น้องเอ้ย บรรยากาศหนาวๆ พี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเย็นขนาดมื้อนี้ ส่ำยามเกี่ยวข้าวนาปีพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวหนาวส่ำเดือน 11 12 โธ่ ได้จักล้ออะไรตัวนี้ หึ สันติกำลังสิเอาใส่
บ่าวต่ายกำลังยกปูนมาป้าลุงเอ้ย ครบสามสอบปะลุงเอ้ย
สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แล้วเอากระสอบมันไปใส่ถ่านพี่น้องเอ้ย เลยบ่ปาดทิ้ง เอาไปใส่นู่นใส่นี่ก็ได้พี่น้อง มันก็ใช้ประโยชน์ได้อีก ตอนนี้กำลังผสมปูนพี่น้องเอ้ย น้องเต้าผสมซอย น้องเต้าน้องบิวกำลังผสมปูนพี่น้อง ชวนใส่กองมันพูน น้องสันติเอาหินมาเตรียมแม่นแหละพี่น้องเอ้ย จักหน่อยผสมแล้วก็สิได้เฮ็ดอ่าง แล้วก็สิได้หมาปูนเมี้ยนพี่น้อง กำลังลุยผสมปูนอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ผสมอีกกองหนึ่งพี่น้องเอ้ย พ่อน้องลำกำลังสิผสมปูนอีกกองหนึ่งพี่น้อง หลังจากเฮาผสมไปแล้วกองหนึ่งพี่น้องเอ้ย คาดว่าสิเทด้านหน้านี่แหละพี่น้อง เทด้านหน้านี่แหละก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าเฮาเทด้านหน้าแล้ว มันแข็งมันหยัง เฮาจั่งสิเทด้านหลังต่อ กี้ว่าสิเทมื้อวานนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันบ่ทัน เพราะว่าเฮามัดไม้มัดหยังสานตาข่ายใส่แล้ว ก็คือว่ามันก็ค่อยค่ำลงแลงแหละ คือว่าแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลยหยุดไว้ก่อน เพราะว่ามื้อนี้เฮาก็สิยังสิได้เทพี่น้อง จั่งใดก็เฮ็ดซอยกันพี่น้องเอ้ย แต่อ้ายแต่น้องกันเองเลยพี่น้อง คันสิจ้างคนอื่นก็แบบว่ามันก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ย เฮาก็หาอ้ายหาน้องเฮานี่เฮ็ดซอยกันพี่น้อง คนละไม้คนละมือ
ปูน ปูนเสียนะ
<laughs> น้องลำ น้องลำ น้องลอย ฮอด 2 ล้อแล้วนะ เฮาก็ได้ล้อเดียวเด้อว่ะ เออ สองล้อตัวนี้แหละนี่ พอดีเป็น ใส่รถ น้องลอยกำลังเอาดินเข้ามาใส่พี่น้องเอ้ย ຕອນນີ້ກໍກຳລັງປະສົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ອີກກອງໜຶ່ງ. ປະສົມປູນມາ ປູນໄວ້ແລ້ວ ເຮົາກໍຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍຊິໄດ້ເທແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອງລອຍກັບພໍ່ປະສົມຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນທາງນີ້ຊິເພິ່ນກໍເອົາຫີນເອົາຫຍັງມາໃສ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂົນຫີນຂົນຫຍັງມາໃສ່ ຖ້າວ່າພໍແລ້ວກໍຈັ່ງຊິໄດ້ໃສ່ນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານ້ຳໄວ້. ນ້ອງບິວກຳລັງເອົາຫີນມາໃສ່ພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງສັນຕິ ໄດ້ຈັກລໍ້ລະ? ນ້ອງບິວກຳລັງສຸກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ນ້ອງເຕົ້າກັບນ້ອງບິວກຳລັງສຸກມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ถือว่าสำเร็จกองนี่พี่น้องเอ้ย สิได้มาน้ำไว้ก่อน มาทางนี้ก็พ่อน้องลำกับน้องลำผสมปูน ถือว่าใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย น้องลำบ่ได้มา มาแต่น้องลอย น้องลอยนี่คือเป็นน้องของน้องลำนะพี่น้อง นี่หลังจากผสมแล้ว แล้วก็สิเฮ็ดเป็นอ่างคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอาหินเอาหยังมาใส่ แล้วก็สิได้มาน้ำไว้ก่อน ตอนนี้น้องบิวเฮาก็สุกมาอีกล้อหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้องเต่าเฮาก็สุกมาอีก ตัวนั้นคือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลย พ่อน้องลำเพิ่นไปอัด เดี๋ยวสิเอาน้ำใส่ต่อ นี่พี่น้อง บัดนี้ก็แล้วสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย มาทางนี้ก็ถือว่าเรียบร้อย มาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะ บ่าวต่ายสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
น้องสันติแปลงท่อไดอีกพี่น้องเอ้ย ไปก่อนพี่น้อง